หอยนางรมค่ะ บรรยากาศนะคะ พามาดูหอยนางรมริมทะเลกันค่ะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ที่โขดหินนะคะ เป็นที่อยู่ของหอยนางรมค่ะ นะคะ โน่นยาวไปโน่นก้อนหินที่เขามาเรียงไว้นะคะ จะมีหอยมาอยู่ค่ะหอยนางรมมาอาศัยอยู่นะคะ หอยนางรมนะคะ นี่ค่ะ มาเกาะเป็นแผ่นเลยนะคะ